สวัสดีจ้า พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ยายเจิมสิมาปลูกดอกรักเร่ ดอกรักเร่ ดอกรักเร่มันเป็นหัวจั่งซี้ มันเป็นหัวอั่นเก็บไว้แต่ตอนหน้าหนาว หน้าหน้าหนาวแล้วจ้ะ มันเพราะว่ามันหนาวแล้วมันก็สิอั่นตายแต่หัวมันบ่ตายก็เก็บเข้าไปในหม้องเก็บของเก็บไว้ พอหน้าร้อนก็เอามาปลูก มีหลายสี เฮ็ดร่องไว้แล้ว เราก็สิขุดหลุมในกลาง ขุดขุดหลุมในกลางอั่นปลูก แล้วยายเจิมสิปลูกให้ทุกคนเบิ่งเด้อ ขุดยังบ่ทันแล้วดอกไอ้ต้องขุดไปตลอดพู้นล่ะ ขุดไปตั้งแต่ปลูกให้เบิ่งอั่น หั้นขุดหลุมแล้ว ขุดไปพู้นล่ะไปฮอดไอ้สุดพู้นล่ะ เป็นแถวยาวไปพู้น โอ้ย ยายขุดบ่ได้ก็ให้เขาเฮ็ด ก็ได้ท่าจั่งซี้ล่ะ ให้เขาขุดให้ ให้แฟนยายนั่นล่ะขุดให้นั่นน่ะ ยายขุดบ่ได้เนาะ อืม อยากแข็งแรงคือแต่ก่อนเด้บ่ได้ง้อไผเลยล่ะ เฮ็ดเองโลดล่ะเนี่ย บ่ต้องไปติท่าท่าท่าเขา แต่เขาก็เฮ็ดให้อยู่ดอกหวา เขาว่างเขาก็มาเฮ็ดให้อยู่ อืม ลงไป ร่องก็ขุดแล้วแล้ว ร่องกลาง ก็จะได้เอาปลูก ขุดเป็นร่องเป็นร่อง ถ้าปลูกแล้วแล้วพุ่นละยายอันที่ถ่ายให้เบิ่งอีก ใส่ในกลาง แล้วยายสิไปปลูกก็เด้อบัดทีนี้ ให้เบิ่งว่าขุดร่องแบบใด ปลูกได้ ปลูกได้สองอันปอ มาปลูกรักเล่ มาปลูกต้นรักเล่ เดี๋ยวยายสิปลูกแล้วเด้อ พูนปลูกไปเบิดแล้ว เอาจั่งซี้ละใส่นี่ ละใส่น้ำหลุมมัน เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกปลูกแล้วก่อนค่อยสิถ่ายให้เบิ่ง มีหลายสีแยกไว้ใส่ลงไปเลย อืม เพราะมันกำลังสิเป็นหน่อแล้วต้นแม่ เพราะมันกำลังแตกแล้ว แตกแล้ว อันนี้เด้เอาใส่ลงไปโลด ใส่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ มันจะออกทุกมา โอ้อันนี้แหมใหญ่แต่ว่า สิออกหน่อแล้วตัวนี้แหม แล้วละทางหนึ่ง ทางที่สอง ยังบ่ได้ก็ลากเอา เดี๋ยวยายปลูกแล้วแล้วค่อยสิถ่ายให้เบิ่งใหม่อีกเด้อเดี๋ยวปลูกให้แล้วไปเบิดก่อนได้ถ่ายให้เบิ่งใหม่อีก ปลูกแล้วล่ะจ้า ต้นดอกรักเร่ แล้วก็สิขุดดินถม เป็นบรรยากาศรอบๆข้างนอกก่อน อากาศดีมื้อนี้ อากาศดีให้เจิมปลูกดอกไม้พร้อม แต่ดอกจั่งซี้ล่ะจ้ะ กะระยะเอาล่ะ ยายเจิมก็ปลูกเอา เองแบบนี้ล่ะ ปลูกแบบนี้ซุปีเก็บหัวไว้ เคลียร์ดินถมก่อนที่เนี่ย เคลียร์ดินถมลงบ่ ยามเป็นดอกเด้องามงาม ดอกหลายสี บ้านเฮามีบ่น้อดอกอันนี้ มีอยู่หรอวะเงดอกรักเร่ ทางภาคเหนือ ทางภาคเหนือทางภาคอีสานภาค ตะวันออกภาคใต้ภาคหยังก็ปลูกได้เบิดนั่นล่ะวะ กรุงเทพอิหยังก็ปลูกได้เบิดนั่น เอ้าอันนี้คือบ่ ลงไปได้วะ ยายเจิ้มก็สิเคลียร์ดินถม ปลูกดอกไม้ก็แล้วละจ้า ถมแล้วปลูกแล้ว จั่งใด สวยงามบ่ แปลงดอกไม้ยายเจิม แล้วทุกคนก็จะได้เห็นเรื่อยๆดอก เห็นจนเกิด เห็นจนเป็นดอกพุ่นละ เห็นจนว่าหน้าหนาวอัน อันมาพุ่นละแล้ว หน้าหนาวมากกะหิมะตกพุ่นละมันค่อยมันค่อยตายบ่หิมะบ่ตกก็ตายถ้ามันหนาว ไอ้อุณหภูมิลบ มันก็สิตายต้นนั้นเนี่ย เอาคลิปปลูกต้นไม้ก็ แล้วละเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้า ถ้าทุกคนมาก็กดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย